สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่า ดวงของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในปี หกแปด นี้จะเป็นยังไงนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ในปี หกแปด นี้นะครับ เด่นเรื่องงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานดีมากๆ คุณจะได้อัปเกรดขึ้นไปนะครับ ทางด้านการงานการเรียนเลยนะครับ การงานนี่คือได้ตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งสูง ส่วนเรื่องการเรียนนี่คือจะได้เรียนต่อ ใครที่ ตั้งเป้าหมายอยากจะเรียนต่อ ปริญญาโท ปริญญาเอกแบบนี้นะครับ อ่า มันจะสอบได้จะได้เรียน อ่า นะครับ หรือ ใครที่จะไปสมัครงานหรือสอบราชการนะในปี หกแปด นี่คือทายว่าได้ด้วยนะครับ อ่า คือเด่นมากๆในงานราชการ จะได้งานได้ตำแหน่งนะครับ อ่า ส่วนใครเป็นนักขายนะ เนี่ย ใครเป็นนักขายอยู่นี่คือขายง่ายขายคล่องเลย อ่า งานที่ขายเอาเปอร์เซ็นต์น่ะ อย่างเช่นเป็นเซลล์อย่างเงี้ย เป็นนายหน้านายประกัน อ่า นี่ขายง่ายขายคล่อง ปิดจ็อบแป๊บเดียว หรือถ้าใครอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เริ่มได้เลยนะครับ มกราคมกุมภาเริ่มได้เลยนะ การเงินดีมากๆ อยากจะขายที่ก็จะได้ขายนะเนี่ยนะ หรือ ใคร ไม่อยากจะขายนี่มันจะได้ทรัพย์สมบัติเข้ามา ทรัพย์มรดก อ่า นะครับ ทรัพย์ที่ดินอย่างเงี้ย การเงินจะดีมากๆ มาเยอะด้วย เนี่ย การงานก็ดีด้วยนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี อย่างที่บอกคือมันได้อัปเกรดขึ้นไป อ่า การงานโดดเด่นได้ขั้นได้ตำแหน่ง แต่ว่ามันจะเรื่องความรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย นะครับ มีปัญหาระหองระแหงกันอย่างเงี้ย ความรักจะไม่เด่นในปีนี้ นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะ ไม่ไม่เด่นทั้งปีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในรายเดือนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลตัวนี้ นะ มีคดีความก็จะชนะคดี อ่า ตัวนี้นะ หรือใครที่ อยากจะไปต่างประเทศนะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆนะ มีเกณฑ์จะได้ไปนะครับ อ่า หรืองานของคุณที่จะได้นี่คือ เลื่อนขั้นตำแหน่ง แต่ว่าโดนย้ายไป อ่า แถบแถบตะเข็บชายแดนหน่อยอย่างเงี้ย ออกแนวชนบทนิดนึง ที่กันดารหน่อยเนี่ย มันไปไกลเลยอะนะครับ ลูกหลานบริวารก็ค่อนข้างจะควบคุมยาก ค่อนข้างดื้อหน่อยนะช่วงเวลานี้นะ ถึงแม้ได้คนเก่งอยู่ก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ ควบคุมยากหัวแข็งนะครับ มีปัญหาเรื่องบริวาร แต่ก็ไปปลายปีไปแล้วล่ะนะครับ ช่วงประมาณ กลางปีเป็นต้นไป กรกฎาคมสิงหาแบบนี้นะครับ จะมีปัญหาเรื่องบริวารนะ มันส่งผลให้เรื่องงานเนี่ยจนถึง กันยาตุลาเลยวุ่นวายนะครับ ลูกน้องลาออกแบบเนี้ย แล้วมันงานมันทำมันสะดุดไง ในช่วงเวลานั้นน่ะนะครับมันวุ่นวาย แต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะมันผ่านพ้นไปได้ และแปดเหรียญน่ะใครเล่นหุ้นอยู่นี่ดีมากๆนะ อยากจะซื้อรถก็จะได้รถน่ะเปลี่ยนรถเลยซื้อ บี เอ็ม ได้ด้วยนะครับอ่าชาวลัคนาราศีกุมนะ เดินเรื่องงานเรื่องเงินโอ้โหยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกุม อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ